พอสิ้นคำสั่งยิงของผู้บังคับการเรือแอนเตโลปเท่านั้น ปืนอัตโนมัติ สี่จุดห้า นิ้ว ซึ่งควบคุมการยิงด้วยเรดาร์ของเรือทุกลำ ก็สลุดกระสุนเข้าหาชายฝั่งของพอร์ตซานคาร์ลอสเกือบจะพร้อมเพรียงกัน ระบบการยิงแบบอัตโนมัติที่สามารถยิงได้ติดต่อกันถึง สามสิบสอง นัดต่อนาที ทั้งๆที่เป็นปืนขนาดหนัก ทำให้เกิดเสียงระเบิดอย่างน่ากลัว แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ทหารอาร์เจนตินาที่ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บนฝั่งตื่นกลัวแต่อย่างใด พอยิง flare หรือพลุส่องแสงขึ้นไปเห็นเรือรบทั้งสามลำ อาวุธหนักทุกกระบอกที่ตั้งอยู่บนชายหาด ก็ยิงสวนออกไปแทบทุกจุด บรรยากาศอันเงียบสงบของชายฝั่งพอร์ตซานคาร์ลอสก็สะเทือนเลือนลั่นไปด้วยเสียงระเบิดของกระสุนปืนนานาชนิด กระสุนสองวิถีสีส้มสุกใสซึ่งพุ่งสวนกันกลางอากาศ ทำให้ท้องฟ้าสว่างโพลนมองเห็นภูมิประเทศตามชายฝั่งอย่างถนัดชัดเจน เฮอร์เมสจากแอนเตโลป ขณะนี้เกิดปะทะแล้วจำเป็นต้องโจมตีก่อนกำหนดการเพราะข้าศึกตรวจเห็นก่อน เปลี่ยน ผู้บังคับการเรือแอนเตโลป ซึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นผู้รับผิดชอบในการโจมตีเพื่อสนับสนุนการยกพลขึ้นบกที่พอร์ตซานคาร์ลอส รายงานพลเรือตรีแซนดี้วูดเวิร์ดถึงการโจมตีก่อนกำหนดการ แอนเตโลปจากเฮอร์เมส ทราบแล้ว ขณะนี้สี่แฮร์ริเออร์สองฝูงพร้อมที่จะบินขึ้นสนับสนุนแล้ว เปลี่ยน พลเรือตรีแซนดี้วูดเวิร์ดตอบวิทยุด้วยน้ำเสียงเร็วปรือ มือข้างหนึ่งรีบเอื้อมมือไปกดล็อกสัญญาณดังลั่นดาดฟ้า บัดดลนั่นเอง นักบินอังกฤษซึ่งเตรียมพร้อมอยู่แล้วก็วิ่งกลูกันขึ้นเครื่อง จากนั้นก็อาศัยทางวิ่งแบบ ski jump พาเครื่องถลาขึ้นจากรันเวย์บนดาดฟ้าเรือเครื่องแล้วเครื่องเล่า จากนั้นก็อาศัยความเร็วนาทีละ สิบเก้าจุดสาม กิโลเมตร เกาะขบวนเข้าหาเป้าหมายเป็นจำนวนแปดเครื่องด้วยกัน ไม่ถึงสี่นาที สี่แฮร์ริเออร์ทั้งแปดเครื่องก็บินถึงพอร์ตซานคาร์ลอส และโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงหรือถามชื่อถามแซ่กันแบบนิยายกำลังภายในของโกเหลง สี่แฮร์ริเออร์ทั้งแปดเครื่องก็แยกขบวนและเปิดฉากโจมตีฐานปฏิบัติการณพื้นดินเบื้องล่างแบบโจมตีอิสระ อันดับแรกระเบิดขนาด หนึ่งพัน ปอนด์ทั้งสองลูกถูกทิ้งลงไปตามจุดแสงไฟที่แลบเป็นทางอยู่เบื้องล่างซึ่งเรดาร์บนเครื่องบินได้บ่งบอกเอาไว้อย่างชัดแจ้งว่าเป็นฐานที่ตั้งปืนปตอสองยูนิตด้วยกัน เสียงระเบิดสะเทือนเลื่อนลั่น ปตอสองยูนิตของทหารอาร์เจนตินาที่ตั้งจังก้าอยู่เบื้องล่างแหลกลานไม่มีชิ้นดี มันเป็นการโจมตีอันหนักหน่วงที่ทหารอาร์เจนตินาประจำเมืองพอร์ตซานคาร์ลอสไม่เคยประสบมาก่อน ในขณะเดียวกันเรือพลีมัดและยามัดที่ลอยลำคุมเชิงอยู่นอกช่องแคบก็อาศัยความมืด เล่นนำหน้าเรือเฟียเลียสและอินเตอร์พิทเข้ามาในร่องน้ำเหมือนจะมีแผนการอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่แสง flare ที่ทหารอาร์เจนตินายิงขึ้นไปลอยโด่งอยู่บนท้องฟ้าอย่างชนิดต่อเนื่องกัน ทำให้ตรวจการเห็นเรือรบทั้งสี่ลำเข้าอย่างถนัดถนี ดังนั้นปืนบางกระบอกจากที่ตั้งยิงบนฝั่งจึงเห็นเป้าหมายที่เรือรบทั้งสี่ลำ และเปิดฉากยิงสกัดกั้นเป็นพายุบุแคม เจ้าสมุทรซีคิงซึ่งบินลำเลียงมาถึงเมื่อไหร่ทหารอาร์เจนตินาไม่มีโอกาสได้รู้ตัว พอได้ยินเสียงโรเตอร์ตัดอากาศดังปัดๆอยู่เหนือศีรษะ เหมือนอยู่ก็โอบปีกครอบคลุมชายหาดซานคาร์ลอสเอาไว้จนหมดสิ้น ซีกลอส ขีปนาวุธจากอากาศสู่พื้นถูกกดปุ่มทะยานออกจากไพลอนข้างลำตัวออกไปสองลูก มองเห็นด้านท้ายจรวดปรากฏแสงไฟเป็นลำยาวเหมือนกับผีพุ่งใต้ และทหารอาร์เจนตินาทุกคนที่อยู่เบื้องล่างก็จะต้องได้ยินเสียงครวญครางแหวกอากาศอย่างถนัดหู เสียงระเบิดดังสะเทือนเลือนลั่นเมื่อจรวดซีกลอสทั้งสองลูกกระทบกับเป้าหมายที่เบื้องล่าง เล่นเอาทหารอาร์เจนตินาบังเกิดความผวาพะวง ปากกระบอกปืนผละจากเป้าหมายเรือรบ แล้วกระดกขึ้นระดมยิงเจ้าสมุทรซีคิงไม่น้อยกว่าสิบเครื่องที่กำลังบินฉวัดเฉวียนอยู่เหนือศีรษะนั้น ท้องฟ้าเริ่มสางขึ้นทุกขณะ การโจมตีแทนที่จะเบาบางลงกลับทวีความเหี้ยมเกรียมหนักขึ้นทุกที หนึ่งชั่วโมงกับสิบห้านาทีเต็มๆที่ปืนเรือทุกกระบอกของเรือรบอังกฤษ สลุดกระสุนเข้าหาชายฝั่งพอร์ตซานตาคลอสโดยไม่มีเวลาหยุดหายใจแม้แต่วินาทีเดียว บนท้องฟ้าก็มีซีเฮลิเออร์แปดเครื่องกับเจ้าสมุทรซีคิงอีกสิบเครื่อง บินปูพรมจรวดและปืนกลอากาศเข้าใส่อย่างชนิดต่อเนื่องกัน พอรัศมีแรกของดวงอาทิตย์จับขอบฟ้า เรือพลีมัดและยานมัด ก็แล่นเข้าไปสมทบกับเรือฟรีเกตทั้งสามลำ ปล่อยให้เรือลำเลียงพลจู่โจมเฟียเลสและอินเตอร์พิษ ซึ่งบรรทุกเรือเกยหาดไปด้วยอย่างละแปดลำแล่นเข้าหาชายหาดของพอร์ตซานคาร์ลอสอย่างไม่เกรงเกรงใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้จะเป็นเรือลำเลียงแต่เรือฟรีเลสและอินเตอร์เพชรก็มีเขี้ยวเล็บป้องกันตัวที่ทหารอาร์เจนตินาจะประมาทไม่ได้ โดยเฉพาะขีปนาวุธแบบซีแคทและปืนโบโฟขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งขณะนี้เริ่มสลุดกระสุนถล่มไปบนชายฝั่งอย่างชนิดต่อเนื่องกัน ซีแฮร์ริเออร์ ซีคิง จากแอนเตโลป ช่วยคุ้มกันทหารคอมมานโดให้ด้วย เรียน ผู้บังคับการเรือแอนเตโลปวิทยุบอกนักบินซีแฮร์ริเออร์และนักบินเฮลิคอปเตอร์ซีคิง ซึ่งบินผลัดเปลี่ยนจากเรือเฮอร์เมส และเรืออินวิซิเบิลประโจมตีพอร์ตซานคาร์ลอสละลอกแล้วละลอกเล่า ให้คุ้มกันทหารหน่วยคอมมานโดบนเรือเฟียเลสและอินเตอร์พิษ ซึ่งขณะนี้แล่นใกล้ชายหาดพอร์ตซานคาร์ลอสตามลำดับ เมื่อเพื่อนฝูงจะขึ้นบกมันก็จำเป็นต้องช่วยคุ้มกันให้เพื่อนอยู่ดี พอขาดเสียงคำร้องขอจากผบ.เรือแอนเตโลป ซีแฮร์ริเออร์และซีคิงก็จิกหัวบินโจมตีชายหาด เป็นการเคลียร์กับระเบิดที่ทหารอาร์เจนตินาอาจจะวางดักเอาไว้อยู่ในที ทรายบนหาดกระเด็นขึ้นท้องฟ้ามองดูมันก็เกิดพายุหมุนก็มิปาน จากนั้นก็มีเสียงระเบิดดังแทรกซ้อนขึ้นมาหลายต่อหลายครั้ง อันแสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดว่า ขณะนี้กับระเบิดที่ทหารอาร์เจนตินาวางดักเอาไว้ตามชายหาด ได้ระเบิดหมดสิ้นแล้ว จากการทิ้งระเบิดเคลียร์ชายหาด ซีแฮร์ริเออร์และซีคิงจับการโจมตีลึกเข้าไปอีก ทั้งนี้เพื่อกดหัวทหารอาร์เจนตินาไม่ให้โผล่ขึ้นมายิงทหารหน่วยคอมมานโดที่กำลังจะยกพลขึ้นบกได้ สิบนาทีต่อมา เรือลำเลียงขนาดหนัก ระวางขับน้ำ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ ตันทั้งสองลำก็แล่นเข้าไปจนถึงระดับน้ำลึก สิบสอง ฟิต หัวเรือถูกเปิดโผล่ออก เรือเกยหาดทั้ง สิบหก ลำจากเรือทั้งสองซึ่งเป็นเรือทำด้วยไฟเบอร์กลาสเบาหวิว มีเครื่องยนต์ติดท้ายแรงสูงก็แล่นทะยานมุ่งเข้าหาชายหาดด้วยความเร็วสูง บนเรือเกยหาดแต่ละลำมีทหารหน่วยจู่โจมพิเศษแต่งเครื่องแบบชุดพราง สวมหมวกใบเล่สีน้ำเงินเข้มพร้อมด้วยอาวุธหนักเบาครบครันนั่งแออัดยัดเยียดอยู่สิบคน ทหารอาร์เจนตินาบนฝั่งคงจะตรวจการเห็นเรือเกยหาดทั้งสิบหกลำเข้าแล้ว เป้าหมายของปืนทุกกระบอกจึงระดมยิงไปที่เรือซึ่งกำลังแล่นด่าหน้าเข้าหาชายหาด มองเห็นคลื่นที่หัวเรือแตกกระจายอย่างหูดับตับไหม้ ทหารหน่วยคอมมานโดอังกฤษทุกคน ก้มตัวเอาศีรษะซึ่งโผล่พ้นตัวเรือหลบอยู่เบื้องหลังแผ่นเหล็กกันกระสุน พอท้องเรือสัมผัสกับพื้นทรายก็คว้าอาวุธกระโดดลงจากเรือ แล้ววิ่งด่าหน้าผ่านชายหาดเข้าหาโขดหินเบื้องหน้าด้วยท่าทางฮึกเหิม โดยมีกระสุนปืนของทหารอาร์เจนตินายิงสกัดเหมือนกับหาฝนก็ไม่ปาน ทหารคอมมานโดอังกฤษสองสามคนที่วิ่งอยู่ทางด้านขวามือสุด โดนยิงด้วยปืนต่อสู้อากาศยานแบบกระสุนแตกอากาศแต่ทหารอาร์เจนตินาดัดแปลงเป็นปืนยิงวิถีราบเขาอย่างเต็มเปา อำนาจของกระสุนแตกอากาศที่ระเบิดตูมขึ้นมาในทันทีทันใดที่กระทบเป้าหมาย ทำให้ทหารหน่วยคอมมานโดอังกฤษทั้งสามคนกลายเป็นเศษเนื้อสาดกระเด็นออกไปรอบๆอย่างน่าอนาจใจ แต่มันก็หาทำให้การยกพลขึ้นบกของทหารหน่วยคอมมานโดอังกฤษชะงักลงไปไม่ไอ้ที่ตายก็ตายไป ส่วนกำลังพลที่เหลือก็หนุนเนื่องบุกเข้าไปอย่างไม่เสียดายชีวิต เรือเกยหาดทั้งสิบหกลำวิ่งกลับไปรับกำลังทหารหน่วยคอมมานโดขึ้นบกละลอกแล้วละลอกเล่า เจ้าสมุทรซีคิงจากเรือเฟียเลสและเรืออินเตอร์พิท เริ่มบรรทุกทหารบินลงมาที่ชายหาด เมื่อเห็นว่ากำลังพลของหน่วยคอมมานโดส่วนหน้า สามารถยึดชายหาดของพอร์ตซันคาร์ลอสเอาไว้แล้วบางส่วน บัดดลนั่นเองปตอจากที่ตั้งชายฝั่งก็ยิงถูกเจ้าสมุทรซีคิงหางเสือขาดกระจุยมองเห็นอย่างถนัดถนีเครื่องเสียการทรงตัวพุ่งดิ่งตกทะเลจมหายไปในชั่วพริบตาเดียว ทหารหน่วยคอมมานโดอังกฤษบุกทยอยขึ้นยึดชายหาดพอร์ตคานซาลอส ละลอกแล้วละลอกเล่า ในขณะเดียวกันเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยก็บินวนเวียนอยู่เหนือบริเวณที่ซีคิงเพิ่งจะจมหายไปอย่างสดหลอน เพื่อช่วยชีวิตทหารกล้าเหล่านั้น ทหารหน่วยคอมมานโดอังกฤษที่ยึดชายหาดพอร์ตซานคาร์ลอสได้ ก็กระจายกำลังออกไป แล้วจัดแจงสร้างฐานปฏิบัติการอย่างเร่งด่วน ทั้งนี้เพื่อเตรียมรับมือการโจมตีจากทหารอาร์เจนตินาทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศ นี่คือชัยชนะยกแรกของอังกฤษในสงครามชิงเกาะฟอล์กแลนด์ แต่ชัยชนะอันเด็ดขาดจะเป็นของอาร์เจนตินาหรืออังกฤษ ไม่มีใครจะให้คำตอบได้ สงครามชิงเกาะฟอล์กแลนด์ยังคงดำเนินต่อไป พร้อมด้วยความสูญเสียอย่างเหลือคณานับ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์หรือการสูญเสียทางด้านกำลังพล ทั้งนี้ทั้งนั้นต้นเหตุมันมาจากคำว่าสงครามเท่านั้น จบตอนที่ห้าสิบเจ็ดตอนที่ห้าสิบแปด อวสานเรื่องระเบิดเกาะฟอล์กแลนด์แล้วนะครับ จบและอวสานเอาดื้อๆอีกแล้วนะครับ ผมเข้าใจว่า ในขณะที่ประพันธ์นั้นสยุมภูทศพลประพันธ์เรื่องนี้ในขณะที่เหตุการณ์ยุทธการฟอล์กแลนด์เกิดขึ้น จึงไม่สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีจุดจบยังไงนะฮะ ตามประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นและผมสามารถค้นคว้าได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่ ห้าสิบเจ็ด และ ห้าสิบแปด เป็นจุดเริ่มต้นให้อังกฤษยกพลขึ้นบก ยึดเกาะฟอล์คแลนด์ และทหารอาร์เจนตินายอมยกธงพ่ายแพ้ต่อศึกครั้งนี้นะฮะ สรุปแล้วอังกฤษสามารถยึดเกาะฟอล์คแลนด์กลับคืนมาเป็นของตนเองได้อีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ โปรดติดตามรับฟังเรื่องต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณหลายๆครับ